สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาฝึกอ่านประสมคำสระแอะกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงแกะกะแพะกัน นักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ ฝนตกเปาะแปะ มีแพะเดินมา ลูกแกะทำท่ามองหาแม่ตน แม่แพะเดินมา ทำหน้าสับสน ลูกแพะร้องบ่น แบะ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  สระแอะเป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยสระแออยู่ข้างหน้า สระอะอยู่ข้างหลัง ตรงกลางเอาไว้วางพยัญชนะ เรามาฝึกอ่านประสมคำสระแอะกันค่ะ กอแอะแกะ พอแอะแพะ ทอแอะแทะ ตอแอะแตะ ฉอแอะแฉะ ต่อมาเป็นคำสองพยางค์ค่ะ กอแอะแกะ ดออำดำ แกะดำ ขอเอาเขา พอแอะแพะ เขาแพะ นอแอะแนะ นออำนำ แนะนำ ตอแอะแตะ มออือมือ แตะมือ มออีมี ยอแอะแยะ มีแยะ ฝึกอ่านบ่อยๆ นะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ